ผู้หญิงอย่างเราถ้าเรื่องขนมน่ะเหรอ ขอให้บอกกินได้ทั้งวัน อืม แต่ก็ห่วงสวยนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เวลบีขนมอวกาศ อร่อยคงคุณค่าผลไม้แท้ สนุกได้สาระเต็มเต็มคำ เวลบีอร่อยแบบนี้ลองเลย
เอาสุดตาเดินไปที่ไหนต้องน่าสนใจ ต้องมีคนทำเดินไปในห้างก็ยังต้องใส่ บางวันก็ยังพอเข้าใจ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Fashion Furious รายการที่จะพาคุณไปแนะนำให้รู้จักกับสถานที่ช้อปปิ้งที่มีทั้งของถูกและของดีค่ะ รวมไปถึงอัปเดตแฟชั่นที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทปสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่กับดิฉันปวิตราหอมหวนคิวต์ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วังหลังนั่นเอง
ตลาดวังหลังนั้นตั้งอยู่บริเวณโรงพยาบาลศิริราช เชื่อมต่อถนนอมรินทร์กับท่าเรือวังหลังค่ะ ซึ่งเป็นย่านเก่าลักษณะเป็นซอยยาว มีตรอกแยกออกไป เปิดทุกวันเวลากลางวัน และในวันพุธก็จะมีตลาดนัดด้วยค่ะ โดยตลาดวังหลังเองเป็นที่รู้จักดีของคนวัยทำงานและนักศึกษา เพราะเป็นแหล่งรวมสินค้ามือสอง ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าและเครื่องประดับในราคาย่อมเยา แถมยังมีคุณภาพดีอีกแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งของเบ็ดเตล็ดทั่วไปและอาหารที่นี่ก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ตลาดวังหลังเองจึงเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่คุณน่าจะหาโอกาสมาเยือนสักครั้งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ที่เราพามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ มีแต่ของน่าสนใจเต็มไปหมดเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับผู้แข่งขันทั้งสองทีมเลยค่ะ เย้ เออเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
นิ้งค่ะวารสารปีสองค่ะ
เฟิร์มค่ะวารสารปีสองค่ะ ไอซี่รัฐศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ ฟิลรัฐศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
ปกติสองคนนี้นี่มาช้อปปิ้งเคยมาช้อปปิ้งที่วังวังหลังกันบ้างไหมเอ่ย
เคยค่ะ
แล้วแล้วปกติเลยถ้าไม่มาวังหลังไปที่ไหนเอ่ย
ฟิวเจอร์ค่ะ
ฟิวเจอร์แสดงจุดยืนว่าเราไปเด็กธรรมศาสตร์ใช่แล้วฝั่งนี้คะไปช้อปปิ้งที่ไหนกันไหน
สยามค่ะ
สยามค่ะจริง ๆ ตลาดไทย จะจิกกัดเขาทำไมเออแล้วปกติการแต่งตัวของเฟิร์มกับนิ้งหน่องเป็นไงบ้าง
สบายสบายเสื้อยืดกางเกงขาสั้นค่ะ
อ่านิ้งหน่องค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะ สมมติว่าไหนอยากหวานก็แต่งหวาน อยากจะแบบว่าเท่ก็แต่งเท่
หวานนี่คือแบบคิตตี้รุงรังมาเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นเออฝั่งนี้ค่ะแต่งตัวยังไงบ้างคะ
เอ่อมีอะไรอยู่ในตู้ก็ใส่ค่ะ
อ๋อโอเคแบบง่ายๆแล้วแต่ว่าทั้งสองทีมคือช้อปปิ้งกันบ่อยมาก
ตังมาก็ได้ค่ะ
พยักหน้าแบบอืมแบบอืมทั้งสองทีมก็เป็นขาช็อปกันขนาดนี้นะคะเชื่อได้ว่าวันนี้ต้องแต่งตัวกันเต็มที่แน่ๆเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ในวันนี้เลยค่ะว่าเป็นยังไง สำหรับโจทย์ Fashion Furious ในวันนี้ก็คือ Sexy Grunge นั่นเองเย้
Grunge Style เป็นแฟชั่นที่ผสมผสานระหว่างสไตล์พังก์และ casual outdoor wear ค่ะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากแนว grunge rock กระแสมาแรงในยุค เก้าสิบ โดยมีไอเทมเด่นๆ คือเสื้อลายสก๊อต ผ้าสักหลาด ยีนฟอก สีเข้มๆ อย่างน้ำตาลแดงหรือสีคราม แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีขาวดำนั่นเองค่ะ ส่วนการกลับมาของสไตล์นี้ไอเทมก็มีสีสันมากขึ้นค่ะ โดยสามารถใส่เสื้อยืดอาจมีการสวมแจ็คเก็ตยีนหรือหนังทับ พร้อมกับกางเกงขาสั้นยีนรุ่ยๆ หรือยีนเก่าตัวใหญ่ และรองเท้าผ้าใบบูทคอมแบทหรือจะเป็นส้นตึกคู่โตก็ได้ค่ะ สามารถใส่หมวกแก๊ปลายเท่เพิ่มแว่นตาทรงคุณปู่ เท่านี้คุณก็ได้ลุค grunge style แบบเต็มตัวแล้วค่ะ
สำหรับกติกาในวันนี้นะคะก็จะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมค่ะส่งตัวตัวแทนมาทีมละหนึ่งคนมาแต่งตัวตามโจทย์ที่เราได้รับก็คือ Sexy Grunge นั่นเองนะคะแล้วเราเนี่ยจะให้งบทีมละห้าร้อยบาทภายในเวลาสามสิบนาทีค่ะเราจะมารวมตัวกันแล้วก็แต่งตัวดูว่าคณะกรรมการค่ะซึ่งเป็นคนในวังหลังนะคะทั้งหมดสิบท่านเป็นคนตัดสินว่าใครที่จะเป็นคนชนะในสัปดาห์นี้รวมถึงร้านค้าอีกห้าร้านด้วยนะคะและผู้ที่ชนะค่ะก็จะได้เป็น Fashion King ในสัปดาห์สุดท้ายนี้ด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ฝั่งนี้คะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ เฮ้
ถุงน่องจะเอาตาข่ายอ่ะ
แบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยกัน
ถุงน่องตาข่ายไม่หมายถึงว่าก็ดูก่อนแล้วค่อยกลับมา
อ๋อโอเคได้
งั้นเดี๋ยวกลับมาดูนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
อยากได้ผ้าใบหรือได้บูท เอาบูทดีกว่าสวยกว่า เข้าซอยไหม
มีที่คิดคิดไว้ยังว่าแบบประมาณไหนจะแต่งประมาณไหน
ไม่มี เอาแบบ ใส่เป็นหนังดีไหม ใส่เป็นหนังแล้วก็ขาดขาดขาดตรงไหน
เอาหนังขาดอะมันจะมีเหรอ
เดี๋ยวตัดเอง
คิดไว้หรือยังว่าจะแต่งแบบไหน
คิดไว้แล้วค่ะ
แบบไหนแบบไหนบอกหน่อย
ว่า
แบบไหนดีคะ
บอกว่าความลับจะไม่รั่วไหล
ความลับจะไม่รั่วไหลเดี๋ยวฝ่ายฝ่ายรู้
น่าจะเป็นแบบกระโปรงหนังถ้าหาได้เนาะอืม
นะคะบูธ
ถุงน่องตาข่ายแบบเซ็กซี่นิดนึงอาจจะเครื่องประดับเป็นแบบหมุดหมุดไง
เออ
รับรองว่าแบบแซ่บ
หายากจุง
หาไม่เจอ
นี่นี่นี่หายิมสวยๆ
อยากได้ขาสั้นเหรอหรือเอาขายาว
ขายาวก็ได้มั้งเดี๋ยวมันจะหายาก
คู่ละร้
แม่เจ้าแม่จิต
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
รองเท้าคู่ละร้อยค่ะ คู่ละร้อย หาก่อน หาที่อยากได้ก่อน
ซื้อของตัวเองด้วยได้ไหมเนี่ยนอกเหนือจากรายการ ทำไมเราเข้มด้วยอ่ะ
ก็แนวแบบ sexy grunge ทะมึนทะมึน
เราไปเข้มมาข้างบนไม่ได้
ได้ กลัว กลัวหาไม่ได้
โน่
ได้
เออแดงไหม
ตัวเท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบลดให้อีกได้ไหมอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ลดอีกนิดนึงไม่ได้หรอร้อยยี่
ลดแล้ว
นิดนึง
ขอเลยของพี่เพิ่งลงเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดเพิ่ง
โอ้มาถ่ายรายการนะเขาให้งบมานิดเดียวเองอ่ะ
รายการด้วยนะ นี่ค่ะกล้องยิ้มให้กล้องหน่อย ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้วกางเกง
พี่คะงั้นเอาคู่นี้คู่หนึ่ง
พี่รองเท้าคู่ละร้อย
ร้อยเดียว ที่นี่เท่านั้น
เฮ้ยเจอทีมคู่แข่งเหรออุ้ย
อ้าว
ได้อะไรหรือยังอ่ะ
ไม่บอก
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เลือกต่อเลือกต่อ
เดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็กรันช์อยู่แล้วพี่คะอันนี้เท่าไหร่
นี่ไงคู่ละร้อยเองอะ
ดูปะ
มันกรันช์ไหมเนี่ย
สวย ลองลองเลย เกมว่างบจะไม่พอมากบอกเลย เดี๋ยวเราต้องซื้อเสื้ออีกอะเสื้อก็ยังไม่ได้ เสื้อจะเท่าไหร่จริง ๆ แล้ว
ลดหน่อยนะ
ลดหน่อย มาถ่ายรายการเขามีงบให้ไม่พอ
พี่
ลดหน่อยนะคะ
เอาอันนี้เลยเนาะ พี่คะเอาอันนี้ค่ะ
แล้วก็จะเหลือ
ไม่ต้องใส่ถุงไหมลดโลกร้อนลดโลกร้อนค่ะไม่ใส่ถุง
ดูดูดูสวยปะ
สวยไหม
ดูถ่ายรายการอะเขาให้งบหนูมาน้อยน้อย
เอาเก้าเก้าแล้วกัน
ก็สิบสิบบาทขอสิบบาทนะ ขอบพระคุณค่ะ
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
เอ๊ะคือเจอเลยอะ เตรียมแพ้เลยนะ เสร็จแล้ว
ได้รองเท้าแล้วแต่เขาเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ไงแปดเก้า
อ๋อแปดเก้า ไหนลองค่ะ แซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่
อีกนิดเดียวก็เห็นแล้วอะ
แต่ความแบบเราจะต้องไม่ถุงน่องอีกด้วยนะเพราะว่าใส่กระโปรงก็ดีนะเออ แต่มันยาวไปปะ
อ๋อตัดได้
คือร้านนี้เลือกเราจะตัดให้
ไอ้กางเกง
รองเท้าดำ
ได้อยู่แมทกันอยู่
ตัดยังไงอะ
แปดสิบบาทพร้อมตัด ลดได้ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ลดหน่อยได้ไหมหนูมาถ่ายรายการ
แปดสิบละกัน
เอาไปแปดห้าอ่ะ
แปดสิบนะ
เอ้ยขอบคุณค่ะพี่ใจดี
ตั้งอยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้แล้วกระโปรงเย้
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอขายดีๆค่ะ ได้แล้ว
แปดสิบบาทรับตัดให้ด้วยค่ะ
อุ้ยว้าวหลังอ่ะเออว้าวหลังอ่ะ ว้าวหลังอ่ะแซ่บนะฟอม
สิวมีสิวว่าดูดิ
มีถุงน่องสีดำแบบไหนบ้างคะ
เอามีนะกับบ้างค่ะ
พี่มีแบบขาดขาดไหมอะคะ
ไม่มีค่ะ
เท่าไหร่อะคะ ตัวละร้อย
มันจะเซ็กซี่แบบป่ะล่ะ
เขาให้ธีมเซ็กซี่เปล่าวะ
งั้นเอาบางไหม
เอาบางพี่แบบไหนแนะนำหนูบ้างอะเอาทั้งตัว
เท่าไหร่คะ
คู่ละสามเก้าจ้ะหนู
สามสิบเก้า
พี่คะสามสิบ
โอ้ดู
นิดนึง
กันอยู่
นิดนึงนิดนึงขอบคุณค่ะหยิบมายัง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้ว
ต่อไปจะทำยังไงให้มันดูเซ็กซี่ดีนะ
หมดเวลา
ยังยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
งั้นก็เอานี้ป่ะล่ะเพราะว่ากระโปรงเราสั้นแล้ว
ก็แหละ
เนาะ ได้ได้
ตัวเนี้ย
เอาตัวนี้ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
ลดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้จ้า
ไม่ได้ค่ะเรามีเงินเหลือ
เอาสีไหน
เอาสีไหน
สีขาวเอาสีน้ำตาลไหม
น้ำตาลไหนเนี่ยหรอ
อืม
เลือกเลย
อันนี้ป้าแก
ได้แหละ
เก๋ๆอะแกร
จีจีเท่าไหร่อะคะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ลดให้ใช่ไหม
พูดใหม่สิลดให้ใช่
ลดให้ใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบห้าบาทจ้า
เสร็จแน่ ความฝันเป็นจริงแล้วได้ใส่ถุงน่องตาข่าย
มามาที่ปีหน
เย้เสร็จแล้ว
บอกแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ เย้เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองทีมได้อะไรกันมาบ้างค่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวตอนแรกถามก่อนเลยว่าเหลือตังค์เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เป็นคนใช้เงินเหลือนิดนึง สวยๆ เออ อ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหลือเหลือเงินกันบ้างไหมคะ
ไม่เหลือค่ะ
<laughs> ที่บ้านสอนมาว่าเป็นคนใช้เงินเป็น อย่าเหลือ
ทำบุญไปห้าบาท
อ๋อทำเงินไปห้าบาทด้วย สวยและใจดีนะคะ ก็เดี๋ยวถามก่อนว่าได้ต่อรองราคากับแม่ค้าบ้างไหม
ได้ต่อตลอดทุกร้านเลยค่ะ
ทุกร้าน อย่างเช่นลดลดลดเยอะสุดที่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้โหห้าร้อยหรือยี่สิบบาท ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นให้ฟรีดีกว่าเนาะ เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลดลดได้บ้างปะ
ลดได้
แบบเราแบบว่ารู้ว่าเขาทำงานหนักก็เลยไม่อยากต่อเขามาก
แต่เราก็ต่อนะ
เออแต่ก็
ต่อเท่าที่ต่อได้
คือ ทีมนี้เป็นกุลสตรีไทย ขายสวย ไม่เอาชนะ ไม่ใช่เอาค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของเขามาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวให้ทั้งสองทีมไปแต่งตัวกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ เออ โอ้โห แต่ละทีมแต่งตัวกันมาได้แบบ เซ็กซี่มากจริงๆนะคะ
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละชิ้นเขาราคาเท่าไหร่ค่ะ
ก็เสื้อตัวนี้
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ เสื้อคลุม
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
แล้วก็กระโปรง
แปดสิบบาทค่ะ
ถุงน่อง
ถุงน่องเจ็ดสิบห้าแบบตะข่ายด้วย
ตะข่ายด้วย
รองเท้าบูท
ราคาร้อยหนึ่ง
แล้วก็กระเป๋า
สไมลี่ห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ รวมทั้งหมดเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
เหลือห้าบาทเอาไปทำบุญสวยๆอ่าสวยๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูทีมนี้กันบ้างค่ะ ทีมนี้มีอะไรบ้างคะ
ที่คาดผม ยี่สิบ ค่ะ เสื้อ แปดสิบ อันนี้เราเลือกเสื้อมาเจ้าของร้านเราตัดให้เลย
อ่าเลิศ
แล้วก็กางเกง ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ถุงน่อง สี่สิบ อันนี้มันเซ็กซี่ไม่พอเราขอตัดเอง
จะสังเกตได้ว่ามี detail ตรงการตัด
แล้วก็รองเท้าอีก เก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ รวมเป็น สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทค่ะ
รองเท้า เก้าสิบเอ็ด บาท ขอเขาลดร้อยบาทหนึ่งไหมคะ ยังไงดีต่อเขา
เขามีตังค์ทอนแค่ เก้า บาท เราก็ไม่เป็นไรใจดีบาทนึงไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ สวยๆ ต่อมาอันนี้คือ total look ของสองคนเนาะ เดี๋ยวเราให้บอกคอนเซปต์นิดนึงว่าการแต่งตัวนี้มีคอนเซปต์ว่าอย่างไร
ค่ะคอนเซ็ปต์ของเราค่ะก็คือ Go Go Grunge ค่ะ คือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนจะ go go ที่ไหนเนี่ยแล้วก็สามารถ grunge ได้ทุกที่เลยค่ะ
อ่า go go grunge เข้ากับธีม sexy grunge มากๆเลยนะคะ ต่อมาคอนเซปต์ทีมนี้ค่ะ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะให้เป็นไอซ์เนโกะเรากลัวเราจะโดนแบน
แรงแรงเออ
ก็เลยขอเปลี่ยนค่ะ
เป็นเป็น
เป็น เมียววังหลังค่ะ
เมียววังหลังที่คาดผมเป็นหูนะ ก็สำหรับ สองทีมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการค่ะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวที่วังหลังทั้งหมด สิบ คนกับร้านค้าอีก ห้า ร้านนะคะ เป็นคนตัดสินว่าใครจะได้เป็น fashion king ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ เย้ และในที่สุดเราก็ได้ fashion king ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะ รู้สึกยังไงคะเฟิร์มรู้สึกว่าคุณจะได้ไหมคะ
ชนะแน่ๆค่ะ ห้าบาทที่เราทำไปต้องทำให้เราชนะแน่ๆค่ะ
แน่ๆ แอบเล่นของนิดๆนะคะ
เรามั่นใจ
อ่าทีมนี้ค่ะ มั่นใจไหมคะ
เต็มร้อยค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าตอนนี้เราได้ผลมาแล้วในมือ แล้วคือคะแนนเนี่ยฉิวเฉียดมากๆ ประมาณแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า คะแนน
โอ้โห
เล่นหุ้นหรือเปล่า ไม่ใช่ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาประกาศกันเลยค่ะ ผู้ชนะที่ได้เป็น fashion king ของเราในสัปดาห์นี้ก็คือ ก็คือ คือทีมของ ฟังค่ะ เย้ อ่าและนี่คือของรางวัลของเราค่ะ gift set เครื่องสำอางของ Coslook นะคะ ใครที่สนใจเครื่องสำอาง Coslook ก็สามารถติดตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงที่ได้เป็นผู้ชนะแล้ว
ก็รู้อยู่แล้วอะค่ะว่าต้องชนะ
เอาสิอ่ะ
ชินมากๆค่ะกับการได้ชนะเนี่ย
ขอเครื่องสำอางคืน
ไม่ให้ค่ะ
<laughs> ผู้แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ นอกจากจะแพ้แล้วก็ต้องมีบทลงโทษด้วยอ่ะเหมือนซ้ำเติม แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยบทลงโทษเป็นอะไร เพราะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ฉะเชิงเทราไปทางไหน เชิงเทราอะค่ะ
ไปทางไหนอะคะ
มันตลาด ติดคลองอะ ฉะฉะเชิงเทราไปทางไหนอะคะ อะไรนะ บอกหน่อยนะ คือต้องไปต้องริมล้า
นั่งอะไรไปดีอ่ะ ไปทางไหนดีอ่ะ
ไปฉะเชิงเทรา
ทางถนน
ทางเดียวเหรอ
ไปทางนี้
ทางนี้นั่งรถอะไรไปอ่ะ
แล้วไงต่อ
นั่งรถตู้
รถตู้ ไปลง ตู้ ตู้
นั่งรถรถตู้ไปลงสายใต้
สายสายใต้อยู่ตรงไหนอ่ะ
สายใต้ใหม่อ่ะสายใต้
ชัน ตลิ่งชัน
เลยเซ็นทรัลไปแล้วเลยเซ็นทรัลไปแล้ว
ขึ้นยากไหมอ่ะ ขึ้นยากไหมอ่ะตลิ่งชัน
ยาก งั้นไม่ต้องขึ้นนั่งเรือไปเลย
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้แข่งขันทั้งสองทีมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ เครื่องสำอางคอสลุกค่ะ และสถานที่ถ่ายทำในวันนี้ก็คือวังหลังนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Fashion Furious ก็ดำเนินมาถึงเทปสุดท้ายแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมกันมาตลอดสำหรับใครที่ไม่ได้ดูเทปก่อนหน้า หรือว่าพลาดตอนไหนไปเนี่ย สามารถดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ search หาคำว่า Fashion Furious หรือว่าสถานีโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ Dome Channel และวันนี้นะคะ รายการ Fashion Furious รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าแฟชั่นไม่ใช่แค่การแต่งตัว ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย